ช่วงนี้น่าจะเป็นขาขึ้นของซูซี่ นอกจากจะได้บ้านแล้ว ล่าสุดยังได้เงินปากผีจากน้าผีใจดีคนนี้ด้วย อะไรมันจะดวงดีดวงเฮงขนาดนี้ และการที่น้าผีให้ความช่วยเหลือซูซี่นั้น ก็ทำให้ซูซี่ได้มีอาหารกินเงินของตัวเองแทนที่จะเก็บของเหลือจากในบาร์
จาก
แต่เธอก็ไม่ชะล่าใจ ใช้ความสามารถของตัวเองให้เป็นประโยชน์ด้วยการร้องเพลงหาตังค์เพิ่ม เพราะที่บ้านยังขาดของใช้จำเป็นอีกเยอะเลย แต่อย่างน้อยๆ ตอนนี้ก็มีห้องน้ำและห้องนอนแล้วนะ ความดวงเฮงยังไม่จบแค่นี้ ด้วยความที่ซูซี่ชอบออกผจญภัยทำให้ซูซี่ได้พบกับดินแดนพฤกษา ที่นี่สวยงามราวกับหลุดไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ แถมยังสร้างรายได้ให้ซูซี่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว และระหว่างนั้นก็มีบุคคลปริศนาติดต่อเข้ามา เธอคนนั้นบอกว่าตัวเองรวยมากและอยากจะเจอเรา ให้เราไปตามหาเธอที่โมเตลแห่งหนึ่ง โดยเธอทิ้ง location ไว้ให้ แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกัน แต่ใครจะไม่ไปล่ะจริงไหม และนี่ก็คือของบางส่วนที่ซูซี่หามาได้ในวันนี้ หากเราไปตามนัด กลับมาเราคงได้ม้าสักตัวแล้วล่ะมั้ง ฝากเป็นกำลังใจให้ซูซี่ด้วยนะ